สวัสดีค่ะ เรื่องกล้วยอยู่กับพี่ฝนอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ฝนจะพามาดูข้อดีของการปลูกกล้วยไว้รอบบ้านนะคะว่ามีข้อดีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ กล้วยปลูกง่าย แค่มีน้ำเขาก็โตแล้วค่ะ นี่ค่ะ โตใบกล้วยสูงกว่าหลังคาบ้านอีกนะคะ ให้ร่มเงาจากใบกล้วย บ้านเราก็จะได้ร่มเงาจากใบกล้วย ทำให้บ้านของเราเย็นสบายนะคะ บ้านเราอากาศร้อนๆก็จะเย็นสบาย หญ้าที่อยู่รอบบ้านนะคะ ก็ถูกคลุมด้วยใบกล้วยนะคะ ถูกคลุมด้วยใบกล้วย เราได้กินกล้วยแบ่งปันเพื่อนบ้านอีกด้วยนะคะ อันนี้กล้วยที่เราปลูกไว้นะคะ เป็นกล้วยหอมทองนะคะ กล้วยหอมทองลูกใหญ่มากเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ พี่ฝนก็จะตัดกล้วยหอมทองเครือที่แก่แล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่ฝนจะพาไปตัดกล้วยหอมทองวันนี้ให้เห็นกันเลยนะคะ กล้วยหอมทองเครือนี้นะคะ แก่แล้วค่ะ นี่ แก่แล้วนะคะ กล้วยหอมทองนะคะ ตัดวันนี้ละค่ะ นี่พี่ฝนใช้มีดบางตอเล่มนี้นะคะ ในการตัดกล้วยต้นนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูการวิธีการตัดเลยนะคะ พี่ฝนตัดเองค่ะ คนเดียวนะคะ เรื่องกล้วยๆต้องพี่ฝนค่ะ ทำได้ทุกอย่างคนเดียวก็ทำได้ค่ะ ดูเลยค่ะ เอาบเข้าบริเวณนี้นะคะ อันนี้ก็ค่อยๆให้เขาโอนมานะคะ อุ้ย โอ้ ทีเดียวขาดเลย ทีเดียวขาดเลย แล้วก็ค้างตรงนี้ นี่นะคะ พอดีพี่ฝนก็จับไว้มือหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ก็ตัดได้นะคะ เดี๋ยวดูนะคะ โอ้ ดูเครือกล้วยเรานะคะ ใหญ่มากเลยค่ะ ใหญ่มากเลยเครือกล้วยของเรา เดี๋ยวพี่ฝนจะตัดกล้วยเครือนี้นะคะ อย่างละหวีๆนะคะ เอาไปแจกเพื่อนที่ทำงานค่ะ เพื่อนก็จะได้กินกล้วย แล้วเราเวลาเราทำงาน ก็จะได้กล้วยกล้วย ไม่มีปัญหากันนะคะ ค่ะสำหรับกล้วยแบ่งปันความสุขของพี่ฝนนะคะ สวัสดีค่ะ หวีกล้วยเราค่ะ ใหญ่มากเลยค่ะ มากินด้วยกันนะคะสำหรับกล้วยที่อยู่รอบบริเวณบ้านของเรานะคะ มีประโยชน์ได้กิน กินกล้วยแล้วมีความสุข พี่ฝนขอจบคลิปนี้เท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับทางช่องดินน้ำลมฝน แฟมิลี่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ